ตอนที่ 305 คำสารภาพของผู้ผิด ตอนที่ 4 แต่พอรู้สึกว่าจะต้องไปสู้หน้าพระมหาเถรแน่แท้แล้ว ในอกก็เกิดว้าวุ่น เกรงเจ้าขรัวจะตำหนิไม่ยอมฟังคำตน ส่วนอีกข้างหนึ่ง คิดเคืองครูเฒ่าตะขยีนัก ว่าพูดสิ่งอันมิได้ซักซ้อมไว้ กระไรไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน ตะขยีทำให้เกิดความขึ้นแล้ว เจ้าหนุ่มก็คิดจะฉุดเอาตัวไปด้วย เพื่อตกหนักประการใดจักได้ช่วยแก้ตามสมควร แต่ครั้นเดินไปใกล้โรงทหารอันคะเนว่า คืนแรกครูดาบคงพักอยู่ แล้วกลับเกิดมานะขึ้นในดวงจิตว่า พระมหาเถรเล็งโทษตัวผิด ก็จะสู้ด้วยความภักดีแห่งตัว ไม่ขอเอาบารมีใครใดมาคุ้มแล้ว เจ้าหนุ่มคิดกระนั้นจึงมิได้แวะโรงทหาร มุ่งหน้าไปสู่วัดกุโสดอ เบื้องนั้นท้องฟ้าแจ้งแล้ว เข้าวัดพอดีสวนคนหามเสลี่ยงพระมหาเถร จะเด็ดซักก็ได้ความว่า วันนี้เจ้าอาวาสอาพาธไม่เข้าไปโปรดสัตว์ภายในพระราชวัง เจ้าหนุ่มก็ตกใจ และรู้ถึงต้นเหตุว่า ทั้งนี้คงเนื่องแต่พระคุณเจ้าระกำใจ ข่มความไหวระทึกภายในให้คลายลงแล้ว จะก้าวขึ้นกุฏิเจ้าสงฆ์ ยกมือไหว้ข้างโบสถ์กุโสดอเสียก่อน แล้วตั้งสัตย์ว่า ข้าพเจ้ามิได้มีประทุษจิต ดั่งพระมหาเถรระแวง พระพุทธคุณจงได้คุ้มครอง และให้พระมหาเถรทุเลาโทสะลงเถิด แต่พระมหาเถรขัตติยาจารย์นั้น นับแต่บ่ายวันวานอันขานโทษศิษย์คู่ใจแล้ว จะหาอารมณ์สว่างผ่องแผ้วสักขณะจิตหนึ่ง หาไม่ได้เลย อนาถในอกดังว่าเอาพิมพ์พุทธปฏิมากรร่างขึ้น แล้วกำลังเปี่ยมปิติในผลบุญอยู่เล่า ก็มีโจรมาทำลายรูปหล่อนั้นยับเยินไป แต่พระมหาเถรคลายใจอยู่สิ่งหนึ่งว่า ได้วอนพระเจ้าอยู่หัวไปถึงขนาดแล้ว มาดว่าจะเด็ดจะได้โทษ ก็คงจะไม่ฉิบหายถึงชีวิต แต่ที่จะเด็ดจะรอดตัวได้จากเพลิงพิโรธของมังตรานั้น พระมหาเถรไม่ได้คิดจะเป็นไปได้เลย และรุ่งขึ้นนั้น พระมหาเถรตื่นแต่ตรู่ เจริญภาวนาตามวัดแล้ว ประสงค์สงบอารมณ์แต่ผู้เดียว จึงไม่ได้เข้าวัง หากใช้คนไปฟังข่าวภายใน ครั้นคนเอาข่าวไม่ทันกลับ เจ้าตัวการต้นข่าวก็เอาตัวมาให้เห็นเองกระนั้น ยินดีข้อหนึ่งว่ามังตราคงยกชีวิตเจเด็ดถวายดังขอ และวางโทษขับเสียจากฐานันดรศักดิ์แล้ว แต่พอเจเด็ดสำแดงร่างล่วงประตูกุฏิชั้นในให้เห็นเท่านั้น มิทันจะทรุดกายลงกราบ พระมหาเถรก็โบกมือให้เจ้าคนผู้นั้นออกไปพ้นหน้าเสีย เจ้าหนุ่มก็โทมนัสยิ่ง นั่งกราบลงแล้วไม่ได้ถอยออกไป เจ้าขรัวจึงว่า เราแลเจ้าสิ้นวาสนาสัมพันธ์กันแล้ว ผิว่าเจ้าจะเด็ดรู้คุณเรา ว่าเคยอุปการะมาแต่น้อย และปรารถนาจะใคร่สนองคุณแล้ว จงถือคำเรา แต่นี้อย่าเข้ามาให้เห็นอีกแม้นว่าโดยดีไม่ฟังเล่า ขืนเข้าไปในกุโสดอมณฑลอีก กูจะเอาโทษตามอาชญาวัด เจ้าหนุ่มก็ร้องไห้แลว่ามังตรา อันคนหัวเมืองอื่นลงเนื้อเห็น ว่าใจเหี้ยมหยาบช้า กระทั่งเรียกกันว่าพญายักษ์เมืองตองอูยังรู้ฟังเขามูลแต่คนที่ถูกหาว่าผิด ซ้ำไม่ถือโทษอีกกระไรพระคุณเจ้าวัดกุโสดออันกล่าวกันว่าพระคุณเจ้าแผ่ไปถึงคนทั้งปวง จึงไม่ฟังข้อเท็จจริงบ้าง พระมหาเถร ยินว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ละโทษให้กระนั้นบังเกิดความสนเท่ และความข้างยินดีมีอยู่จึงว่ามังตราพึงใจไอ้คนทรยศเจ้าเล่ห์ลวงลักษณะเสวกามาตลวงพระเจ้าอยู่หัวลำดับโทษดั่งขบฏภายในหรือ เจเด็จก็ว่าหาไม่ได้มังตราพึงใจบูรพาจารย์ไอ้คนผิดผู้นั้นว่า ทำการสมเป็นพ่อแผ่นดินตองอู จึงไม่ลงเอาโทษข้าพเจ้าแต่สักกระทงหนึ่งถวายเป็นเครื่องบูชาคุณพระมหาเถรขัตติยาจารย์ พระคุณเจ้าดั่งพระฤาษีในชาดกแผ่พระคุณกับลูกสุวาร ชุบมันผันแปรเป็นนานาประการ กระทั่งเป็นราชสีห์จอมสัตว์แล้วจะกลับสาบเป็นสุวรรณอย่างเก่าอีก เสียดายแต่ทานบารมีที่ทำไว้เถิด พระมหาเถรก็โกรธอยู่แลว่ามึงโตจากกูไปช้านานแล้ว ลิ้นก็ฉมังวิธีวอนยิ่งขึ้น มึงจงเก็บคำที่เตรียมไว้วอนกู ไปกล่าวกับอีหญิงชาวแปรเถิด มึงทำดีแต่ต้น ลวงกูจนผิดหวังก็เป็นบาปประจำตัวมึงอยู่แล้ว มึงอย่าก่อบาปยั่วสมให้ลงมือฆ่ามึงเลย จงเร่งออกไปเสียก่อนจะเกิดกาลีจิต ทำเศร้าหมองแก่พระศาสนา เจเด็จก็ดื้ออยู่แลว่า ข้าพเจ้าไม่ออกไปแล้ว เพราะขืนออกไปโดยไม่ได้ชี้แจงสิ่งใดให้พระคุณเจ้ารู้เสียบ้างนั้น คงตายเพราะความน้อยใจในไม่กี่วัน บาปจะมีแก่ตัวเหมือนตายเพราะพระคุณเจ้าฆ่าเสียอีก พระมหาเถรมีเมตตาต่อคนผู้นี้ในกมลสันดานอยู่แล้ว และมาเห็นกิริยาวรตำตาเข้าอีก ใจอ่อนกว่าปากไม่รู้จะว่าอย่างไรอีกและนิ่งอัดอั้นอยู่เจ้าหนุ่มอย่างว่าพระมหาเถรจำใจจะต้องฟังคำแล้ว ก็ถือโอกาสบอกเรื่องที่เป็นมาแต่ต้น นับแต่พระเจ้าอยู่หัวแจ้งหนังสือพระมหาเถร แล้วบังเกิดปิติในพระทัยยิ่งกว่าครั้งตองวุ่นยีกระทำแก่บุตรจึงไม่ได้เกิดพิโรธบู่วามขึ้นตามธรรมดาที่เคยเป็นใครจะใช้พิจารณญาณ จับเท็จตัวให้เด่นยิ่งขึ้นและตัวไม่รู้กลซาบซึ้งแต่โดยนึกว่าเป็นพระมหากรุณาจริง ไม่อาจเอาเท็จขึ้นงำ ก็ขานความเท็จที่ทำเป็นโทษไว้ต่อพระเจ้าอยู่หัวสิ้น มังตราแจ้งแล้วก็กลับเอ็นดู มิได้ถือเป็นโทษสักสิ่งหนึ่งเลย จะเด็ดเล่าความเพียงเท่านี้ ส่วนความคิดในอุบายตัว และเรื่องพระเจ้าอยู่หัวติดใจชื่อนางโชอ้วมิได้เล่า พระมหาเถรฟังเท่านี้ ดวงใจดั่งดวงตะวันหลังฝนห่าใหญ่ มีแสงบริสุทธิ์สว่างยังโลกมิได้คลุมเครือมืดครึ้มอีกสืบไป เพราะความที่ได้แจ้งว่าเจ้าศิษย์กล่าวโทษตัวเองขึ้นนั้น แจ้งชัดอยู่ว่าจะเด็ดทำการนี้ประสาน้ำใจหนุ่ม จะทุจริตผิดบ้างโดยเบาความ ใช่เพราะทนงตน พยองจะลวงคนทั้งแผ่นดินนั้นไม่ได้ แต่พระมหาเถรอุดมด้วยปัญญาคุณควรแก่วัย แล้วจะพลอยสำแดงว่า ความไม่พอใจสิ้นอย่างพระเจ้าอยู่หัว ทำไปไม่ได้ เกรงวันหน้าเจ้าศิษย์รักจะได้ใจ จึงกล่าวมิให้เสียรอยผู้ใหญ่ว่า ตัวมีวัยเติบ และพ้นการปกครองโดยตรง เป็นคนในสารบบพระเจ้าตองอูปกครองแล้ว นายเจ้าไม่เอาโทษเจ้าเห็นว่าจะยังเลี้ยงกันได้ก็สุดแต่ใจเถิด เราว่าตามหน้าที่แห่งเราแล้วมิฟัง เบื้องหน้าเป็นโทษ ก็ไปโทษกันเอง แล้วพระมหาเถรก็กล่าวตำหนิเจ้าหนุ่ม เป็นเครื่องกำกับสติไว้ แลจะมิให้วันหน้ากำเริบจิตทำการเป็นโทษขึ้นอีกเจ้าหนุ่มก็รับรู้กับโทษเอาทั้งสิ้น กระทั่งพระมหาเถรค่อยคลายโกรธ และนั่งสนทนาด้วยตามปกติ แต่จะเด็ดจะนั่งพิรีพิไรนานเล่าอ่อนใจตัวเองประการหนึ่งแล้วและเกรงพระมหาเถรจะซักสาวความยาวสืบไป เกิดรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวทำทีจะพร้อมพระทัย ยอมให้นางโน้นเข้าตองอูพระมหาเถรจะมีข้อข้องเสียเอง จึงรีบออกปากลากลับไปยังเรือนพักบริเวณบ้านขุนวัง พอล้มตัวหลับได้ทอดหนึ่งแล้วไพร่ประจำเรือนเข้ามาปลุกบอกความว่านางหนึ่งมีบริวารตามมาที่นี้ แลว่ามาตามคำหาแห่งท่าน เจเด็จก็แจ้งว่าเป็นนางเชงสอบูจึงเชิญตัวเข้ามาภายใน นางนั้นมาแล้วหากเห็นบุเรงนองอยู่ในที่ระโหฐานสำหรับตัว กระดากว่ามีไพร่ประจำเรือนสอดตามอง ก็หยุดอยู่แค่นอกใบทวารมาดว่าเจ้าห้อง จะออกปากเชิญหลายคำซ้ำ นางนั้นก็อิดเอื้อนอยู่แลว่าท่านอยู่บนยี่ผู้ท่าน ข้าพเจ้ามาแต่อื่น จะจู่ลูกเข้าไปถึงภายในก็เกรงคำคน เจ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้าเพิ่งจะได้เอนตัวเมื่อแสงตะวันกล้า ฉะนั้นอย่าทรมานให้ลุกจากที่สำราญเลย ที่ท่านเคยรับข้าพเจ้าด้วยฟูกรองนอนแล้ว ถึงที่จะตอบแทนกลเดียวกันบ้าง กระไรเชงสอบูแม่ไม่ผ่อนให้ข้าพเจ้ายินดี นางเชงสอบูก็ว่าบัดนี้ข้าพเจ้าคร้านหนัก ขณะยินตัวจะต้องออกมาหาท่าน ก็ไม่ได้ชอบน้ำใจ ที่นี้ใช่ที่ทุ่งบ้านเดิมข้าพเจ้า ออกมายินคำรื่นเพียงครู่หนึ่ง แล้วจะกลับเข้าที่เหมือนจำตัว จึงเกิดกระวนกระวาย เจ้าหนุ่มยินกล่าวกระนั้นล่วงรู้ความอาลัยแห่งนางก็ลุกขึ้นแลว่า ข้าพเจ้าปะหน้าท่าน ความสำคัญใดเตรียมไว้จะเจรจาด้วย ก็แทบจะเลือนเสียสิ้น และจะเด็ดเห็นเวลาตัวเหลือน้อย ก็มิได้หลงเริงด้วยดรุณีนั้นเร่งกล่าวด้วยธุระสำคัญตัวและเสี้ยมนางเชงสอบู ให้ไปเจรจาด้วยแต่ละแม่ตามความที่กำหนดไว้ นางเชงสอบูฟังเนื้อความใหญ่หลวงนักไม่อาจรับปากจึงว่า ข้าพเจ้าเห็นเกินสติปัญญา เจเด็จก็วอนเอาว่าน้องท่านอย่าเพิ่งนึกท้อลิ้นท่านเคยทำการได้การหลายคราวแล้ว ทั้งนี้แม่จงได้เพียรซ้ำ นางข้าหลวงก็ว่าข้าพเจ้าจะท้อนั้นหาไม่ได้ แต่หากอุบายเดิมท่านคิดไว้อย่างหนึ่ง ข้างพระเจ้าอยู่หัวจะสอบคำพระพี่นางข้างท่าน จะให้พระพี่นางเจรจารับสมอ้างเอาเล่า แม้นเป็นผู้แทนปากไม่สมคะเนแล้ว การใหญ่แห่งท่านจะพินาศเสียเอง ข้าพเจ้าเห็นว่าคราวนี้นอกกว่าลิ้นท่านแล้ว อย่าหาลิ้นผู้ใดแทนตัวเลย จะเด็ดก็งุ่นง่าน เพราะการที่กำหนดไว้ไม่อาจเรียบลงได้แต่ไม่ทันจะเสี่ยมสอนอย่างอื่นมหาดเล็กแต่พระราชวังมาถึงเรือน ถือรับสั่งพระเจ้าอยู่หัวให้เชิญตัวท่านบุเรงนอง เจ้าหนุ่มก็วุ่นวายอยู่เพราะการข้างนี้ยังนัดหมายต่อกันไม่เรียบลงจึงสั่งตัวนายมหาดเล็กให้กลับไปทูลความว่า พระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้ จะให้เราเข้าเฝ้าเพลาบ่ายชายมิรู้จะมีรับสั่งโดยกระทันหันกรณี ขอผัดอีกครู่หนึ่งแต่พอเตรียมตัว นายเวรมหาดเล็กผู้นั้นก็กลับไปครั้นอยู่โดยตามลำพังแล้วนางเชงสอบูไม่เป็นอันสบายใจแลว่า ข้าพเจ้าเหมือนทาสบังอาจขัดคำนาย หากขัดเพราะภักดีดอกอย่านึกเป็นอย่างอื่นเลย เจ้าหนุ่มก็ปลอบให้นางคลายใจเสียแลว่า ข้าพเจ้าเห็นพ้องแล้ว เป็นเรื่องใหญ่สำหรับจะให้ผู้อื่นเจรจา แต่ซึ่งมอบให้น้องท่านไปทำนั้น ก็หวังผลก้ำกึ่งกันอยู่ หากเกรงเวลากระชั้นนักเกลือกบ่ายเบี่ยงให้แจ้งถึงกันไม่ได้ พระเจ้าอยู่หัวถามขึ้นก่อนจะเสียการ แต่ครั้นเชงสอบูแม่ไม่อาจรับโดยเหตุอันควรแล้วข้าพเจ้าก็จำทำอย่างว่าทอดใจให้กับโชคดีและร้าย เมื่อพระเจ้าอยู่หัวคลายความติดใจทอดระยะข้ามไปอีกราตรีหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าจะเอาตัวเข้าไปเจรจาเอง น้องท่านใคร่ใจจะช่วยการแล้ว วานพาให้ข้าพเจ้าเข้าไปโดยสะดวกเถิด เมื่ออยู่หงสาวดีเชงสอบูเอื้อข้าพเจ้าด้วยอุบายใด ที่นี้ ข้าพเจ้าย่อมโดยสารแม่แอบหลังไปด้วยอุบายอย่างข้าพเจ้าจะเข้าไป โดยทางเคยแห่งตัวเล่า ก็ใช่ความจำเป็นจะทำให้ยาก จึงขอพึ่งใบบุญอันหนึ่งที่นี้ มีประดาหญิงข้างใน จะเข้าง่ายกว่าพระราชวังหงสาวดีอีกด้านหลังเรือนมารดาข้าพเจ้านั้นอย่างเชงสอบูแม่ผ่านเข้า คนในเรือนรู้จักแล้ว พอผ่านที่นั้นได้การ จะล่วงเข้าข้างในก็ย่อมสะดวก นางเชงสอบูก็รับเอาคำ แล้วจะเด็ดจึงนัดหมายไว้ว่าเพลายามหนึ่งให้มารอณเรือนนี้ ข้าพเจ้าตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวชั่วพักหนึ่ง แล้วจะปลีกตัวมา สองฝ่ายนัดหมายแม่นยำแล้ว นางเชงสอบูก็ลากลับ และเจ้าหนุ่มก็เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าตะเบงชเวตี้นั้นรออยู่ สั่งคนและม้าพร้อมสรรพแล้ว เห็นหน้าเจ้าหนุ่มผู้เกลอก็หัวเราะรับเอาโดยยินดี แลว่า ข้าพเจ้าหลับหลับตื่นตื่นตลอดเพลานอน จะอดใจกระทั่งบ่ายมิได้เลย ครั้นแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จด้วยเจเด็จ และมีหมู่ทหารตัวนายหมวดตามเสด็จด้วยอีก20ม้า และคนในกระบวนทั้งนั้น นุ่งห่มเสมือนราษฎรธรรมดาทั้งสิ้น หวังจะงำมิให้คนหมู่อื่นรู้วี่แวว